สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา iPhone รุ่นใดมีโปรน่าสนใจที่สุดนะครับในแต่ละเดือนเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ ถ้าท่านอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ท่านสามารถมาติดตามหรือว่ามาอัปเดตราคาได้เลยนะครับที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรายังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึงเราก็ยังมี iPhone หลายรุ่นมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันนะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อ iPhone ผ่านเราได้ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆนะครับ กดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่าง เมื่อกดแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับ iPhone มีหลายรุ่นเลยนะครับ ไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกัน มีทั้งเครื่องประกันศูนย์ แล้วก็เครื่องประกันล้านนะครับ ท่านอยากจะซื้อแบบไหนสามารถเข้ามาดูรายละเอียดมาสอบถามกับทางแอดมินของเราได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาดูราคาล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเป็น iPhone 10 แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น iPhone XR นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายท่านสอบถามราคากันเข้ามานะครับ โดยที่คลิปนี้ผมจะไม่เปรียบเทียบระหว่าง iPhone 2 รุ่นนี้นะครับ แน่นอนว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะมีความต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ iPhone XR มีความใหม่กว่า มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า แต่ก็จะมีข้อด้อยในเรื่องของชนิดหน้าจอนะครับที่จะเป็นจอแบบ LCD เท่านั้น แล้วก็กล้องหลังให้มา 1 ตัว ส่วน iPhone 10 มีจุดเด่นในเรื่องของจอภาพนะครับ กล้องหลังให้มา 2 ตัว แต่ว่าชิปการประมวลผลก็จะเก่ากว่าทางด้าน iPhone XR นะครับ แล้วหน้าจอก็จะเล็กกว่าทางด้าน iPhone XR ด้วยสำหรับท่านที่อยากจะซื้อ iPhone 2 รุ่นนี้นะครับ วันนี้ผมสรุปราคามาให้ทั้งหมดทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับลดราคาลงมาบ้างนะครับ รวมไปถึงการซื้อเครื่องพร้อมโปร ปัจจุบันก็จะมีเฉพาะ iPhone XR นะครับ เริ่มต้น 7,000 บาท เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ผมจะสรุปมาให้นะครับ อยากจะให้ท่านดูกันไปเรื่อยๆ แล้วท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวนะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับในช่องของเราผมได้ทำแกะกล่องรีวิวไว้แล้วสำหรับ iPhone 10 รวมไปถึง iPhone XR ด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะดู iPhone รุ่นอื่น ก็สามารถกดดูได้เลยนะครับในช่องของเราเราก็จะมีให้ท่านได้ดูกันครบทุกรุ่นนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ เริ่มกันที่ iPhone XR จาก Shopee นะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 นะครับสำหรับ iPhone XR ความจุ 64 กิก เป็นเครื่อง New Box ก็คือจะไม่มีหัวชาร์จ แล้วก็ไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสั่งซื้อร้านนี้ก็จะต้องไปหาซื้อหัวชาร์จเพิ่ม รวมไปถึงหูฟังด้วยนะครับสำหรับราคาขายอยู่ที่ 16,900 บาทถึง 24,000 บาท 16,900 ก็จะเป็นความจุ 64 กิกนะครับ ส่วน 24,000 ก็จะเป็น 128 กิก ซื้อร้านนี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็มี Shopee Coin คืนให้ 40 coin มีให้เลือก 3 สีนะครับ สีดำ สีแดง แล้วก็สีขาว ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกดดูได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับ iPhone XR จากทางด้าน Shopee นะครับ ส่วน iPhone 10 จาก Shopee สินค้าจะค่อนข้างหาซื้อได้ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันที่ทางด้าน Lazada กันเลยสำหรับ iPhone XR นะครับ เป็น New Box เหมือนกัน จัดจำหน่ายโดยร้าน Apple เองนะครับ ขายผ่านทางร้าน LazMall สำหรับราคาก็ 16,690 บาทนะครับ นี่เป็นความจุ 64 กิก มีให้เลือกครบทุกสี ในส่วนของการชำระเงินนะครับ เราสามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะผ่อนชำระ 0% 10 เดือนนะครับ ผ่อนผ่านบัตรเครดิต จ่ายเพียงเดือนละ 1,669 บาทต่อเดือนนะครับ นี่เป็นวิธีการจ่ายเงินท่านก็สามารถเลือกได้เลย สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ ก็คือเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ซื้อไปแล้วมีปัญหา สามารถเอาเข้าซ่อมเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน เงื่อนไขการเปลี่ยนคืนเป็นไปตามที่ Lazada กำหนดนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ให้ 1 ปีเต็ม ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม อยากจะดูรีวิวการสั่งซื้อนะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับ iPhone XR จาก Lazada นะครับ 16,690 บาท ดูต่อกันที่ iPhone 10 นะครับ ความจุ 64 กิกจาก Lazada มีขายเฉพาะเครื่องไทยนะครับ เครื่องศูนย์ไทยตัดไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้จะไม่มีจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ถ้าท่านจะหาซื้อได้ก็จะเป็นเครื่องนอก หรือว่าเครื่องไทยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประกันร้านโมเดลไทยนะครับ ราคา 14,170 บาทนะครับ วิธีการชำระเงินก็เก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีก็จะมี 2 สีนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากผู้ขายหรือว่าประกันร้าน 1 ปีเต็มนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้สำหรับ iPhone 10 ความจุ 64 กิกจาก Lazada 14,170 บาทนะครับ ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อผ่านเรานะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นก็มีให้ท่านได้เลือกซื้อเหมือนกัน เริ่มกันที่ iPhone XR นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องประกันศูนย์แท้ราคา 16,900 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้ที่ Line แอดด้านล่างนะครับ รวมไปถึง iPhone 10 ด้วยนะครับ เราขายถูกกว่าทางด้าน Lazada นะครับ 13,900 บาทเท่านั้น เป็นเครื่องไทยนะครับมือหนึ่งแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ ส่วน iPhone รุ่นอื่นนะครับ ท่านอยากจะซื้อรุ่นไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้ไม่ว่าจะเป็น iPhone 8 Plus นะครับ เริ่มต้น 12,500 บาท iPhone 8 9,900 นะครับ iPhone 7 Plus 8,900 บาท นี่เป็นเครื่องไทยทั้งหมดนะครับ ประกันร้าน ส่วนคนที่อยากจะซื้อเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เราก็มีจัดจำหน่ายให้ไม่ว่าจะเป็น iPhone SE 2 นะครับ 14,300 บาท iPhone 11 นะครับ 21,900 ซึ่งก่อนที่ท่านจะสั่งซื้อ ผมอยากจะให้ท่านอ่านรายละเอียดหรือว่าอ่านเงื่อนไขให้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่า iPhone จากเราจะมี 2 แบบก็คือประกันศูนย์ ส่วนประกันร้านก็จะเป็นเครื่องไทย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะสั่งซื้อ แนะนำให้ท่านอ่านรายละเอียดให้เข้าใจ หรือว่าสอบถามกับทางแอดมินให้เข้าใจก่อนที่จะสั่งซื้อ iPhone ทุกรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ iPhone 10 แล้วก็ iPhone XR นะครับที่ผมได้รวบรวมมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada ของ Shopee นะครับหรือว่าจะสั่งซื้อผ่านเราราคาก็จะประมาณนี้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับ iPhone 10 ตอนนี้การซื้อเครื่องพร้อมโปรจะไม่มีจัดจำหน่ายทั้ง 3 ค่ายมือถือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะซื้อมาใช้งานปัจจุบันจะต้องเป็นการสั่งซื้อออนไลน์เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านเรานะครับ แล้วก็ย้ำว่าจะมีเฉพาะเครื่องไทย หรือว่าเครื่องนอกเท่านั้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน ผมแนะนำให้ท่านสอบถามกับทางร้านก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับสำหรับ iPhone 10 ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone XR นะครับก็จะมีจัดจำหน่ายทั้ง 3 ค่ายมือถือ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย dtac iPhone XR ความจุ 64 กิกนะครับ ปัจจุบันมีเหลือ 2 สีเท่านั้นก็คือสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ สีขาวตอนนี้สินค้าจะหมด ราคาเริ่มต้น 7,000 บาทนะครับ นี่เป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะซื้อราคานี้จะต้องซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับที่ dtac ราคาเริ่มต้น 7,000 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกันประมาณ 3 แบบนะครับ ซึ่งแบบแรกก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 7,000 บาทนะครับเราก็จะมีค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าด้วย 4,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับ 11,000 บาทสำหรับโปรนี้ ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone XR ความจุ 64 กิกได้ที่ราคา 9,000 บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 12,000 บาทนะครับ แล้วก็โปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 11,000 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดก็ 13,000 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ iPhone XR จาก dtac นะครับ เริ่มต้น 7,000 บาท ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone XR ความจุ 64 กิก มีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาว ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรจะมี 3 แบบให้เราเลือก แบบแรกเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ราคา 7,400 ซึ่งก็จะมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านเลือกโปรไหน ส่วนลูกค้าใหม่ หรือว่าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ราคาก็เริ่มต้น 7,400 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายจะเป็นสำหรับคนที่ใช้เบอร์ True Move H อยู่แล้วนะครับ สามารถซื้อ iPhone XR ได้ในราคา 8,400 บาท แต่ว่าสิ่งที่จะต่างกันก็คือจะจ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้นนะครับ ก็คือ 8,400 จะไม่มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับสำหรับ iPhone XR เริ่มต้น 7,400 บาท ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone XR ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 16,900 มีให้เลือก 3 ความจุนะครับ 64 128 แล้วก็ 256 กิก ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับสำหรับลูกค้ารายเดือน มีให้เลือกประมาณ 3 โปรนะครับ ด้านบนสุดเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 12,900 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาทนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นโปร 899 ซื้อได้ราคา 11,900 บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 แล้วก็โปรสุดท้ายท่านเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปร 1,099 บาท หรือว่าเป็นโปร 1,199 บาทนะครับ ก็จะซื้อเครื่องได้ราคา 1,900 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาทนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสำหรับการผ่อน 24 เดือนนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคา 3,900 บาท นี่เป็นราคาในวันที่ท่านไปรับเครื่องนะครับ ซึ่งก็จะผ่อนเดือนละ 400 บาทนะครับ ส่วนเงื่อนไขก็จะมีนะครับ ท่านจะต้องเป็นลูกค้าที่ใช้เบอร์รายเดือนมาแล้ว อย่างน้อย 4 ปีนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าเซเลเนตของทาง AIS นะครับ ก็คือมีค่าบริการรายเดือนไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเงื่อนไขก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าท่านสนใจอยากจะผ่อนนะครับ ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ AIS Shop ทุกสาขานะครับสำหรับ iPhone XR นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone 2 รุ่น ที่ผมได้เลือกมาให้ท่านได้ดูกันนะครับ ท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ทีคลิปหน้า สวัสดีครับ